ยังค่ะเช้าอยู่
ยังไม่มีแสงแดดนะวันนี้เนาะ
ยัง
โอ้วันนี้น้องเมย์มาแล้วค่ะ FC
มาเดินกับป้าบุญถิ่นนะคะ
โอ้โหน้องเมย์สุดยอดมากเลย
ป้าบุญถิ่นนี่เป็นหญิงเหล็กเลยนะคะนี่
โอ้ค่ะค่ะ
<laughs> สัปดาห์
นี่นะคะ
หญิงเหล็กแห่งกกอกกกตูม
สวยนะคะ
ใช่จำปาดงด้วย
มาแล้วนะคะ FC
จำปาดง
ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวซ้ายเข้าธาตุพนมแล้วนะคะ
เอ้าใกล้ถึงแล้วบอก
ใช่ น่าจะเหลืออีกแค่30 กิโลเมตรสุดท้าย
วันนี้นะ
ถึงค่ะยังไงต้องถึง มันก็จะเย็นๆแบบ ค่ะ
นะคะน้องเมย์ก็มาแล้ว
ได้แล้ว
น้องเมย์นะคะมาเคียงคู่กับแม่ดาแล้วนะคะวันนี้
เลี้ยวซ้ายแล้วนะคะ ธาตุพนมแล้ว เห็นตั้งแต่ป้ายยัง เป็นคำว่าเข้าสกลนครอยู่เลย ตอนนี้เรากำลังออกจากสกลนครแล้ว นะคะถึงธาตุพนม วิ่งมา ไม่ได้ยืดเส้นเลย
เดินไปแล้วนะคะ FC
เจ้ยหน้ากระดาษเดียง
จ้า
เข้าซอง
เข้าแล้ว
เข้าซองไม่สวย
ปากจะซีดนะ
อ้าวกระเป๋าหลุดเลยครับ
ทีมแสวงบุญของเราเดินไปเรื่อยๆแล้วนะคะ FC ตอนนี้ก็เข้าแถวเรียงนะ เป็นแถวเลยนะคะ FC เดินไปเรื่อยๆแล้วนะคะ FC อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ สั่งซื้อนะคะ ผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆเนาะ TP Coffee TP Gogo นะคะ เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจนะคะ ให้คุณลุงคุณป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะเราก็นะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้โอ้ ไม่ขาดสายนะคะ วันที่4แล้วก็ยังนะคะ มุ่งหน้าเดินต่อไป นะคะใครก็ กำลังก็ยังดีอยู่นะคะนี่แอนแอนวิ่งได้อยู่เนาะ เราก็มีจิตศรัทธานะคะ ตั้งแต่เกิดมานะไม่เคยนะคะ ไม่เคยที่จะได้ไป นะคะ แสวงบุญแบบนี้นะคะ แต่ก็ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาอยู่กับคุณลุงคุณป้าแล้วก็ได้ไปนะคะทำบุญ เราก็เนาะ คิดซะว่าเนาะตอนนี้เรา ก็อายุเยอะแล้ว ก็อยากจะไป หาเข้าวัดเป็นทำบุญนะคะ ตอน นี้ก็ ยังสบายอยู่นะคะ เดินทางตอน สายๆหน่อยเนาะ แต่ก็โอ้ วันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าแดดก็ไม่แดดร้อนก็ไม่ร้อนนะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะแสวงบุญ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ